ก็เลขนี่แหละ <coughs> บอกเลขสูตรทั้งทีละห้าหกห้าเจ็ดนี่แหละ เขาตามมาหลายจะโอ้ยโทรศัพท์กันได้เปลี่ยนเบอร์ดูเขาตามดูหลายกัน เพราะอย่างเตี้ย ไม่ความเป็นภาษาบาลีเด้โยมก็ได้ความเป็นภาษาไทยมันเลยฟังบ่ได้มันเลย <laughs> โทรศัพท์เลยเปลี่ยนดู
ขอกราบสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องโอปอพารวยนะครับวันนี้โอปอพารวยก็ได้มีโอกาสมาที่วัดอาจารย์นิคมป่าช้าแตกนะครับผมเพื่อมาสอบถามแนวทาง เลขสูตรของอาจารย์นิคมป่าช้าแตกนะครับใครที่เข้ามาแล้วก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องโอปอพารวยด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆแนวทางเด็ดๆของทางช่องนะครับ ทางช่องก็เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับไม่สนับสนุนให้เล่นให้เล่นการพนันนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เดี๋ยวเรามารับชมรับฟังแนวทางจากอาจารย์นิคมป่าช้าแตกนะครับว่าจะมีเลขสูตรมาฝาก เอฟ ซี ตัวไหนนะครับผม มารับชมกันเลยครับ
ได้เห็นหน้าเลย
กราบนมัสการครับ
ทุกทุกช่องทุกช่อง อาเจริญพรเจริญธรรมญาติโยมผู้อ่านำช่อง YouTube ทุกช่องล่ะ อ่าช่องพ่อสวัยพาด้วยสุรพันธ์พาด้วยอ่าของ หน้าหน้าที่สิพาด้วยโอปอพาด้วย เบิกทรัพย์พาด้วยอ่า
บ้านเฮาเก้าสี่
บ้านเฮาเก้าสี่
สุพารวย
อยู่พาด้วยก็มาอ่าวันนี้มาหลายช่อง อันนี้ก็ขึ้นยอดของเลข อ่าสูตรก่อน อันนี้คมภาษาแตก เขียนที่ใดบัดใดเดี๋ยวคนแตกบึ้งมาเลยเด้ลงชื่อแตก แตกยังไงแตกเด้อ
แตกแบบไหนอาจารย์
บางทีรับโทรศัพท์ว่าทันเพิ่นน่ะฮ้อนโอ้ยบางทีได้แปลงเสียง
ว่าเอา
แปลงเสียง
ทำไมครับ
คลิปวิดีโอ
เพราะว่าเขาตามหาหลายคนเลยเด้
คือให้หวยเขาแม่น
อืมมันกันเลยอืม ตั้งแต่นั้นก็คือเดี๋ยวโชคลาภว่าบ่หลายนะเอาบอกก่อนเนาะเด้อเห็นบ่
ครับ ครับ
ค่ะค่ะ
อ่า เลขงวดถูกเด้อ
เอาไปเขียน
ปั๊บนี่เนาะ มาตัวนี้ อันนี้รับเลขสูตรตัวนี้เด้
ค่ะค่ะ
ให้เลขสูตรตัวนี้
เป็นเลขสูตร
อ่าเลขสูตร
หลังจากเลขสูตรแล้วก็สิพาบุกปราสาท
อืมแม่น เลขสูตรแต่จับแต่ไปเบิ่งเอาเด้อตัวนี้ให้จับเลขสูตรจับใส่เอาเด้อ จับใส่เอา แต่ว่ายินเนียนไปเลขหาคนมัวเป็นไอ้ตัวบนมันสิบหก นี่ พย หกสี่ สิบหกนี้ ตีไปเด่นสองตัวจะขาด เลขห้าสอง ห้าสองเจ็ดห้า
อืม
ห้าสี่ งวดนี้นะ
ถามกันอีก
เน้นเน้น
ห้าสี่
เน้นได้ด้วยนี่ล่างอย่างเดียวสองตัว บนสามตัวกากบาทคุ้ย
โอเคโอเค
ห้าเจ็ดหกเด้อ
ห้าเจ็ดหก
ห้าหกเจ็ด
ห้าหกเจ็ด
ห้าหกเจ็ดสามตัวนะ
ห้าหกเจ็ด ดูไปแน่พ่อไว้
ห้าหกเจ็ดสามตัวบน อืม นะ
อืม
เด้อเรียกสูตรวันที่สิบหกจะถึงนี่
ครับก็มีห้าสองเจ็ดห้าห้าสี่
เน้นๆมาเลยอ่า อ่า อืม
ส่วนเลขสามตัวก็ห้าหกเจ็ดใช่ไหมครับอาจารย์
ห้าหกเจ็ดอ่าใช่ใช่
อืม
อันนี้ก็เรียกสูตรข้างบนที่คือคนที่ชอบจะจับไปกับเรานะ
สูตรนี้เข้ามาตลอดแล้วครับ
อ่าสูตรนี้เข้ามาตลอด ไม่หวาดไม่ไหว
บาด ได้คักได้แน่เอาเงินบ่ไหว
บางเทียโทรศัพท์ก็แตกทิบทิมก็มีด้วย
อ่า
เอาทำไมครับอาจารย์
มันหับดูโพด
บ่แตกแต่ปราสาทเนาะ
โอ
ครับดู
้
อาจารย์แตกเขาโทรศัพท์
ปลาซ่าก็แตกแล้ว
อืม
แล่นหลายจนว่าล่มจนโทรศัพท์แตก
<laughs>
<laughs>
ไป
เอาเบิ่งเด้อท่านผู้ชมครับเบิ่งเอา
เอาเบิ่งเอาตามความถนัด
ก็ตาม
อันนี้ก็คือเลขอาจารย์นิคมป่าช้าแตก
อ่าเราหัวมวนไปแน่เออ
ครับอาจารย์คมปราสาทแตก
อ่าเนี่ย
ฟังแต่ชื่อโลดครับ
เอาไหม อืมตาตาแตก
บ่ธรรมดา
อีหยังอาจารย์นั่นห้าสองเจ็ดห้า
ครับ
ห้าสี่คือวงกลมไว้ค่ะ
ห้าสองเจ็ดห้าห้าสี่
ห้าสองเจ็ดห้าห้าสี่
วงกลมคือเน้นเดี๋ยวเน้นเนี่ยเน้น
โอ้คือเน้น
ล่างล่างล่าง
อันอีหยังนั่นน่ะ
สามตัวห้าหกเจ็ด
นี่หยังล่ะ
ห้าหกเจ็ดโอ
บน้
ค่ะ
สามตัว นี่เรียกสูตร
เป็นหยังอีกวะนี่
ล็อกดาว
โทรศัพท์คือตัดออกสิ
สุด
อืม
ล็อกดาวน์
เรียกสูตรเด้ออืมจะเรียกโชคเรียกดวงแม่สินล่ามเนี่ยกะ ให้ผู้เพิ่นมาที่ดังให้หมู่แม่แม่เพิ่นมันรับผิดชอบเสียงเอาเด้อเขาได้
ครับ
อืม
เฮ็ดสะพานข้ามเพิ่นได้บ่เพิ่นให้บ่
อืม
โอ้เป็นหยัง
อืม
อืมค่ะเอ้ยเอิ้นย่าศีลลาม
อืมน่าสินล่าม
คันเอิ้นย่าศีลเนียนเลยค่ะ
อืมบ่ได้แล้วสิเสียดายเด้
น่าสิเหียนหางแตนสิแตก
ห้างแตนสิแตก
บ่ได้เลยไลฟ์สดบ่ได้
แม่น
<laughs> เป็นหยังค่ะ
มึงนั่นนางรำสิบ่รำจบก่อนได้ซื่อเด้อนี่
ได้แต่ว่า
อืมสิห้างแตนสิแตกอีกเลย
ใช้คลิปเอา
อืมตามเจตูเบิ่งเด้อ
บ่มาหยังเนี่ย
เขาอัน
บ่ทันมา
อืม
เอาคลิปเอาบ่ได้ทำไลฟ์สด
อืมอ่ะบ้างดู
อืม ก็คือสูตรเป็นสูตรที่อาจารย์ทำมานานแล้ว
อ่าแล้วเข้าอยู่
ครับ
เขาถวายเทียนเนี่ย
กับเบิ่งสูตรเลขของอาจารย์ครับ
อันนี้เขาถวายเทียนเลยถือมาได้นี่มันต้องกรุงมาเศร้านี่
อะ
ถวายเทียนพรรษามานี่ถวายเทียนมูนี่มาเศร้านี่
ครับ อืม เพื่อนเพื่อนเพื่อนได้โชคกับอาจารย์
เข้ามาเศร้า แมนแมน
ครับเพราะเพราะเลขสูตรสูตรนี้ใช่ไหมครับอาจารย์
ถวายไป แมนแมน
กับเบิ่งเด้อนี่เอ่อห้าสองเจ็ดห้า
ผมอธิบายหลายตัวหลายอย่างเพราะมันนี่มันก็ซับกันหลายเทียกันเบิ่งมันสี่ปุ๊บนี่มันก็
ห้าสี่ห้าหกเจ็ด
คนจับมันสี่ก็ใส่กันมาถือนะ
ครับ
กับของอาจารย์คมประชาแตกพี่น้อง
อืม
กับฟังแต่ชื่อโลดเด้อ กับเลขเพิ่น
สองตัว
อ่าสุดยอดครับ
พฤหัสอาทิตย์หนึ่งจันทร์สองคันสามพุธสี่พฤหัสห้าเลขกำลังห้าบัมพฤหัส
ครับนี่คือเลขสูตรเป็นเลขสูตรนะ
แต่ว่า เรียกแปดหาเขาเนี่ยหาซื้อไปแล้วอันแล้ว
อืม
แปดห้า
แต่ลอตเตอรี่ยังมีเลยลอตเตอรี่ยังมีเลยลอตเตอรี่ยังมีเลย
ลอตเตอรี่เบิดแผงเลยบ่ครับอาจารย์ โอ้
หาซื้อมีแหละแปดห้าก็มี
อะไรก็อั้นหมดแล้วหั่นน่ะเฮ็ดจั่งใดน้อเลขตัวนี้นะพี่น้องเอา
แปดห้าสามมีเลย
ครับ
หาซื้อบ่ได้
หาเอาหม้องมันบ่อั้นเด้อหม้องใดอั้นก็จะไปเอามันบ่ได้ ครับ
ห้าสามแต่ว่านี่ก็ลักนี่เลขเลขวันวันวันมันออกวันพฤหัสข้างขึ้น
ครับ
อืมครับ
อ่าสิบหกเนาะของที่สิบหก
ครับ
พฤหัสพอดี อืมกำลังห้า แต่เลขโชคเลขลาภมื้อนี้โยมต้องมาอธิษฐานเอาผู้มาที่หลังก็เสียงเอาเนี่ยทับเอาเด้อ
อืม คือตัววงกลมนี่คือที่อาจารย์เน้นนะครับ
เน้นเน้น
ครับ อาจารย์นิคมป่าช้าแตก
เป็นตัวนั้น
แตกยันโทรศัพท์
เอาแคปหน้าจอเด้อครับผู้เบิ่ง
มองผูกคอตายนี่ เฮาไปฮอดหม้องเพิ่นโลดมื้อนี้ฮอดนี่
ครับครับ
มันแปลนแล้วล่ะ
ครับผม
แปลนอย่างอาจารย์นี่แหละแปลนน่ะ
อืม
ฮะอาจารย์จะพาเข้าป่าช้าอีกครับวันนี้
ไปก้อนกับกาพาเรือก็แตก
ครับอืม
อืม อะไรแตกครับ
แตนไล่ให้อีกเรื่องหน่อยเลย
แต่ไร
<laughs> ไปแต่ที่ขัง
ไปเอาน้ำแม่นบ่ไปตักเอาน้ำเพิ่นก็ไปหม่องไปเบิ่งกันครับมากับหม่องไส้บ่วิไส้เพิ่น
ๆครับ ครับ
อันนี้เรื่องจริงนี่
ครับ
ไปเพิ่นบอกบุญไว้เนาะอันนี้คือเฮ็ดนาคนาคราชพญานาค
โอ้เฮ็ดพญานาค
เฮ็ดสามขดแล้วเพิ่น